กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้นะคะเบียร์ก็จะมาตอบข้อสงสัยที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ เนื่องด้วยว่ามีคนเป็นฝ้าเยอะมาก แล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นคำถามฮอตฮิตของใครหลายๆคนนะคะน้องเบียร์ทำอย่างไร พี่ถึงจะรักษาฝ้าให้หายเร็วให้ดีให้สนิทแล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกทำพันปรือคะทำยังไง เดี๋ยวเราจะไปดูคำตอบแล้วก็วิธีการรักษากันเลยจ้า ไปเลย หลายคนนะคะก็มีเรื่องทุกข์ใจมากๆ เพราะว่านอกจากคนที่เป็นสิวแล้วคือครีมรักษาสิวมันก็หาได้ดาดเดินทั่วไปนะ แต่ครีมรักษาฝ้าไม่ใช่ว่าหาที่ไหนก็ได้นะ ใช้มาหมดเป็นหมื่นเป็นแสนแล้วฝ้าก็ยังไม่หายสักที แล้วพอมาใช้ครีมลาชูเล่น้องเบียร์ ใช้ครีมลาชูเล่บางคนอ่ะมันก็เร็วใช่ไหมบางคนมันก็ช้ามันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิว เพราะฉะนั้นแล้วทำยังไงอ่ะมันถึงจะเร็วอ่ะมันได้ดั่งใจอ่ะเดือน2เดือนหน้าลูกพี่ต้องแต่งงานลูกพี่ต้องบวชแล้วอ่ะพี่ต้องโซหน้าพี่อยากให้วันนั้นพี่สวยเลยอ่ะน้องเบียร์ช่วยจัดมาหน่อยสิโอเคการรักษาของลาชูเล่นะคะมันมี2วิธีค่ะทุกคน ซึ่งวิธีที่1นั่นก็คือการใช้ครีมอย่างเดียวนะคะการใช้ครีมอย่างเดียวเนี่ยเขาก็จะประกอบไปด้วย 1. การปรับสภาพผิวนะคะเพื่อฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงนะคะแล้วก็ขับสารเคมีสารอันตรายใต้ผิวต่างๆที่พี่เคยใช้มาตลอด 10-20 ปีนะคะ 2 นั่นก็คือการรักษาเนี่ยเขาจะรักษาฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยความหมองคล้ำรอยแผลเป็นจากเซลล์นะคะ3นั่นคือการป้องกันการป้องกันเนี่ยมีส่วนสำคัญนะคะไม่แพ้การรักษา นั่นเลยนะคะเพราะว่าการป้องกันที่ดีเนี่ยจะช่วยทำให้ฝ้าเก่าลดลงเร็วและป้องกันฝ้าใหม่ไม่ให้เกิดขึ้นได้จ้ะดังนั้นแล้วนะคะวิธีที่1นะคะ นั่นคือการใช้ครีมอย่างเดียวนะคะก็ถือว่าโอเคอยู่นะคะแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสำหรับคนที่มีปัญหาผิวมาเนิ่นนานแล้วก็แบบแพ้อย่างหนักหน่วงแพ้สารเคมีแซนคือแบบ ในเคสหนักๆอาจจะต้องรอระยะเวลาหน่อยนะคะอย่างน้อยก็คือ 3-6 เดือนนะคะขั้นต่ำนะจ๊ะขั้นต่ำส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้าแต่เป็นฝ้าแดดผิวแข็งแรงไม่บอบบางไม่เป็นสิวไม่แพ้ง่ายนะคะเขาก็จะเริ่มเห็นผลชัดเจนตั้งแต่ภายใน 30 วันนะคะครีมนะคะไม่ใช่เทวดาที่จะเสกสรรปันส่วนนะคะให้คุณหายจากฝ้าภายใน 7 วันนะคะนอกจากคุณไปใช้ครีมมีสารอันตรายแล้วแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากเห็นผลเร็วมันก็ใช่ว่าไม่มีวิธีถ้าคุณใช้ครีมอย่างเดียวแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นพ้นชาน่ะต่อได้มันให้สักทีช่วยที่แต่ช่วยที่ คุณก็จัดไปเลยค่ะตัวรักษาภายในด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มมาร์กไปด้วยมาร์กของลาชูเล่เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางกระดีกระดาแบบออโรผิวออโรทุกคนมาร์กลาชูเล่คือทำให้ผิวออโรกระดิกกระดีระริกระรีนะคะทำให้ผิวนี่แบบ สดชื่นขึ้นมาทันใดนะคะจากเศร้าอยู่50กลายเป็น25ทันใดเลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณมาร์กนะคะมาร์กบ่อยๆมาร์กทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ คุณจะฝ้ากระหายเร็วมากนะคะบอกเลยหายแบบ หายเกลี้ยงเกลาหาย เดือนเดียวรู้เรื่องอะทุกคนแล้วถ้าคุณได้ทานตัวรักษาภายในซึ่งเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะที่พัฒนาจากสูตรเดิมที่มันขายดีอยู่แล้วแต่เราไม่ได้เพิ่มราคาเราเพิ่มสารสกัดเข้าไปใหม่นะคะแล้วก็ทำให้เห็นผลเร็วกว่าเดิมถึง5เท่านะคะเพราะมันดูดซึมเร็วมากทุกคนที่สำคัญคือคุณกินต่อเนื่องได้โดยไม่เสียชีวิตนะคะเพราะว่าอีฉันเนี่ยไปตรวจสุขภาพมาแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะเพราะกินต่อเนื่องมา 3-4 ปีแล้วก็ตับไตก็ยังไม่พังนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะดูใบการันตีรับรองภายในประเทศต่างประเทศดูก่อนได้นะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจ สรุปนั่นก็คือถ้าคุณอยากเห็นผลเร็วนะคะอยากเห็นผลเร็วอะแบบว่าภายใน30วันนี้ฉันสวยเลยคือแบบออกมาถึงเพื่อนทักเลยนะคะชาวบ้านทักเลยแม่ก็อ้ายตายเลยสวยจังนี่เธอไปไหนนั้น ไปทำอะไรมาหาเล็ดช่วยนี่แม่ห้อยแม่เลยมีน้ำมีนวลนี่หาเล็ดฟ้าจ้างลุงจะงูเลวนี่ เออฉายเลยฉันฉายลาชูเล่นี่ฉันมดไล่บ้านแต่จริงแต่ว่าฉันคุ้มนี่ คุณคิดว่ามันคุ้มไหมคะถ้าเราสวยแล้วแบบเดินไปไหนมาไหนแล้วเพื่อนทักอะทุกคนฉันว่าฉันคุ้มนะดังนั้นสรุปเลยง่ายๆนะคะใช้ครีมอย่างเดียว ดีดีไม่ใช่ไม่ดีนะคะแต่อาจจะต้องรอระยะเวลาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่มันปลอดภัยแน่นอนทุกคนแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยจะเห็นผลช้าเหมือนกันทุกคนนะมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวอีกบางคนใช้แค่แบบ30วันแล้วฝ้าจางลงไป 50-80% ก็มีค่ะทุกคนก็มีแต่เบียร์ต้องกะระยะเวลาแบบ standard ก่อนนะคะแบบ medium <laughs> เป็นปานกลางไว้ก่อนเพราะว่ามันจะได้เป็นมาตรฐานสำหรับคนที่มีปัญหาผิวจริงๆนะคะที่เขามาใช้เราไม่ได้การันตีว่าเราเนี่ยจะหายภายใน7วันแต่เราการันตีว่าภายใน30วันนะคะ30วันค่ะทุกคนถ้าไม่เห็นผลอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยไม่เห็นผลอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะเช่นผิวไม่มีความนุ่มขึ้นไม่มีความใส ไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะถ้าคุณใช้เป็นเซตตั้งแต่ชุดไบ box set เป็นต้นไปนะคะบริษัทเขาก็จะรับประกันยินดีคืนเงินให้จ้ะดังนั้นแล้วนะคะสรุปอีกทีหนึ่งสรุปหลายสรุปเหลือเกินแต่ปรากฏว่าการใช้ครีมอย่างเดียวเนี่ยมันก็เห็นผลนะคะแต่ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ถ้าคุณอยากเร็วนะคะคุณก็เพิ่มมาร์กไปเลยแล้วก็เพิ่มการทาน 4G ไปด้วยนะกินทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นตื่นขึ้นมาก็กินก่อนนอนก็กินมาร์กทุกวันให้แล่ไปที่30วันเพื่อนไม่ทักถ้าใครไม่ทักเลยไม่เห็นผลความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยเดี๋ยวเบจะคืนเงินให้เองค่ะทุกคน โอเคนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวไม่ว่าจะเป็นสิวฝ้า กระจุดด่างดำรอยหมองคล้ำ หวานลายโอ้ไม่ใช่ค่ะหวานลายก็ช่วยได้นะคะตัวกินเนี่ย <laughs> สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวก็สามารถปรึกษากับเบียร์ได้นะคะ เห็นพันนี้ฉันเป็นที่ปรึกษาปัญหาผิวนะจ๊ะ <laughs> ที่ปรึกษาปัญหาผิวนะคะ Beer Sujinan ที่ปรึกษาปัญหาผิวและธุรกิจประจำบริษัทลาชูเล่คอสเมติกยินดีให้คำแนะนำกราบสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs> อย่าลืมทักมานะโทรมาก็ได้ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อรับข่าวสารและโปรโมชั่นจากเบียร์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ